สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับ กับรถจักรยานยนต์ที่เป็นระบบส่งกำลังงานด้วยสายพาน แต่ไม่ได้ใช้เม็ดนะที่เราเรียกกันติดปากว่าเม็ดตุ้มเม็ดคลัสอะไรนั่นน่ะนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับครูให้ดูที่รถ Honda Nova Dash ของพี่จักรสวัสดิ์ก่อนนะครับว่า สรุปแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่แกกลับไปนอนคิดมาหนึ่งคืนเนี่ย แกก็ได้ไต่ตองแล้วว่ารถคันนี้แกจะไม่ไปต่อนะครับก็คือขอหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับซึ่งครูเนี่ยก็เห็นดีกับแกด้วยเพราะว่ารถคันนี้มันค่อนข้างจะโดนยำอะไหล่และบอบช้ำมาพอสมควรนะครับคือทำแล้วมันไม่คุ้มนะครับซึ่งเมื่อวานครูก็พูดกับแกไปอยู่นะแต่ที่แรกแกบอกแกจะทำจะ10,000 กว่าบาทแกก็จะทำนะครูบอกว่ามันไม่คุ้มหรอกพี่ นะฮะ โอเคนะเพราะนั้นโนวาแดดคันนี้ ก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้แต่แกอาจจะอนุญาตให้น้องๆที่เรียนกับแกเนี่ย น้องๆลูกๆหลานๆนี่แหละหรือชุดคลัสมาศึกษามาเรียนรู้ได้แต่ว่ารถเนี่ยไม่ปั้นไม่ทำต่อ ครูขออนุญาตพาท่านเดินไปนะครับ ทีนี้มาที่อีกคันหนึ่ง นะครับส่วนคลิก 110คาบูคันนี้ ที่ว่าคนรู้จักกับลูกศิษย์ครูเนี่ยเขาได้ ยกให้นะจากการพูดคุยก็คือว่ารถคันนี้ คนยกให้กับลูกศิษย์ครูบ้านอยู่ตรงข้ามกันก็มีเล่มทะเบียนอะไร นะครับเมื่อวานลูกศิษย์ก็กลับมาอีกทีหนึ่งตอนเย็นแล้วบอกว่าคันนี้เขาขอไปต่อ นะเขาขอไปต่อนะฮะเลยบอกว่าให้ครูเนี่ยทำไปเลยเพราะว่า แฟนเขาเนี่ยชอบขับรถอย่างนี้โดยเขาเนี่ยก็มียามาฮ่ามีโอ125ขับ ลูกสาวก็ขับซูซูกิเลส แล้วคันนี้มันได้มาฟรีก็เลยจะทำให้ดีแล้วก็เอาไว้ให้แฟนให้ภรรยาขับเพราะนั้นท่านหนึ่งที่บอกว่าครูครับ อยากให้คลิปนี้ไปต่อแล้วจะได้เห็นว่าจะรื้อเครื่องยนต์ฝั่งขวาส่วนกลางส่วนบนส่วนกลางยังไงเดี๋ยวท่านได้รับชมต่อนะครับเดี๋ยวครูก็จะทำเป็น EP EP ไปโดยแยกไปทีละฝั่งนะครับเริ่มจากฝั่งซ้ายฝั่งสายพานซึ่งก็คือที่เราเห็นทั่วๆไปก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมาย แล้วก็ฝั่งขวาฝั่งอะไรครับหม้อน้ำชุดล้อแม่เหล็กชุดแมกนีโตแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ส่วนบน โอเคนะ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูรถสายพานรถออโต้ที่มันไม่มีเม็ด ตัวครูเนี่ยนะครับเป็นครูมาเนี่ย ปีนี้เข้าสู่ปีที่28นะฮะ โดยผู้เรียนเนี่ยที่เขาเข้ามาเรียนกับครูเนี่ยก็ต้องเรียกเขาในฐานะลูกศิษย์ไม่ว่าเขาจะอายุเยอะมากน้อยตำแหน่งสูงอะไรพอมาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยคือครูก็เป็นครูเขาก็เป็นลูกศิษย์ เขาก็จะให้ความนับถือและความเคารพในระดับหนึ่ง แต่พอครูมาทำคลิปลง YouTube เนี่ยได้ประมาณสักเข้าสู่ปีที่3ได้นะครับเข้าสู่ปีที่3เนี่ย คือมีคนบางคนเนี่ยนะครับก็มาด้อยค่าตัวครูเนี่ยหาว่าครูเนี่ยบ้าบ้าง รู้ไม่จริงบ้างนะหรือแม้กระทั่งล่าสุดที่มีคนเข้ามาบอกว่าจากอดีตช่างเก่าเนี่ยบอกว่าครูเนี่ยประกอบเครื่องเป็นหรือเปล่า นะฮะครูไม่ไปโต้เถียงกับคนแบบนี้หรอกนะครับนะฮะมันเสียเวลาครับครูเอาเวลาไปทำประโยชน์อย่างอื่นมาทำคลิปสอนลูกศิษย์สอนคนที่เขาสนใจเขาให้เกียรติเขาเห็นคุณค่าครูจะดีกว่า ครูทำคลิปมาเป็นพันคลิปแล้วมั้งนะฮะประกอบเครื่องไปไม่รู้กี่ตัวนี่แค่3ปีนะเป็นพันคลิปถ้าเกิดสมัยนั้นมันมี YouTube มี TikTok นะครูทำตั้งแต่ตอนนั้นผมว่ามันน่าจะหลายพันคลิปเลยล่ะ เครื่องยนต์ไม่รู้กี่ตัวกี่รุ่นที่ครูทำมานะครับ หาว่าครูบ้าบ้างไม่มีความรู้บ้างอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ซึ่งคุณมาด้อยค่าคนอื่นเขาโดยที่ตัวคุณก็ไม่เคยพิสูจน์เลยว่าตัวคุณมีดีอะไร ยกตัวอย่างเช่นครูบอกว่ารถที่เป็นคลัตช์อัตโนมัติ นะรถเกียร์นะครับแต่เป็นคลัตช์อัตโนมัติที่ไม่มีมือบีบคลัตช์เนี่ย แล้วครูบอกว่าบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยมันไม่มีตัวปรับตั้งคลัตช์ พอครูพูดไปครูไม่มีสื่อให้ดูบางคนไม่เคยเจอขออนุญาตนะเขาในเมื่อเขาดูหมิ่นครูมาครูก็ขออนุญาตดูถูกเขากลับไปว่าบางคนเหมือนอยู่ในกะลาคือคุณทำเครื่องแค่ไม่กี่ตัวแต่คุณคิดว่าคุณรู้ดี บางคนมาดูคลิปครูเอาคลิปครูไปใช้ประโยชน์ไปแก้งานได้ รับมีรายได้รับทรัพย์ไปลูกค้าชมโอ้พี่ปุ้ยช่างปุ้ยเก่งจังเลยบางทีช่างปุ้ยมาดูคลิปครูไปเป็นแนวทางในการแก้ไขแต่คนเหล่านี้ไม่ได้เคยกลับมาให้เครดิตครูนะมีแต่บางคนกลับมาดูถูกครูด้วยซ้ำไปเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับรถที่เป็นคลัตช์อัตโนมัติแต่ไม่มีตัวตั้งคลัตช์ ขออนุญาตพาเดินนะ เนี่ยคันนี้ก็คือรอนะครับครูก็รอเขาเอาสายคันเร่งสาย โช้คสายอะไรมาให้เนี่ยครับไอยามาฮ่าเนี่ยคันเนี้ยเนี่ย เมตร80 Y 80เนี่ย นะฮะ เป็นรถคลัตช์อัตโนมัตินะครับแต่มันไม่มีตัวปรับตั้งคลัตช์เพราะว่าการทำงานของคลัตช์เนี่ยมันอาศัยเม็ดลูกปืนกลมๆเนี่ยเหวี่ยงออก นะใช้แรงเหวี่ยงหนีศูนย์เหวี่ยงออกแล้วก็มาดันให้แผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กติดกันพอเราผ่อนคันเร่งเม็ดลูกปืนมันจะไหลกลับหลักการทำงานของมันเนี่ยก็คือเหมือนการทำงานของเม็ดในผู้เล่หน้ารถสายพานหรือรถออโต้ นะไม่มีตัวตั้งคลัตช์นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดบางคนไม่เคยเจอบางคนไม่เคยทำเลยพอครูบอกไปบอกบ้าหรือเปล่า ที่ทำอ่ะเขามีตัวตั้งคลัตช์ก็นั่นไงครับ <coughs> บางคนเนี่ยนะครับ อยู่แต่ในกะลานะครับไม่เคยทำอะไรที่มันหลากหลาย แต่พอครูบอกไปกลับมาดูถูกหาว่าครูบ้า ครูพากลับไปข้างนอกนะครับ กลับมาที่คลิกคันนี้ต่อ สักครู่นะครับเดี๋ยวครูตั้งขาตั้งกล้องอะไรให้ดีก่อน <coughs> ทีเนี้ยไอ้รถคันเนี้ยนะครับ ครูเคยบอกแล้วว่า ถ้าเราจะเรียนรู้เนี่ยนะครับเราควรจะเรียนรู้ให้มันถูกต้อง ว่าที่ถูกต้องเนี่ยมันคืออย่างไรส่วนแล้วเดี๋ยวอะไรนะช่างทั่วๆไปช่างชาวบ้านอะไรเขาจะเรียกอะไรก็คืออีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งครูก็สอนอธิบายอย่างนี้บางคนก็หาครูไปดูถูกไปแซะไปบูลลี่เขามันไม่ได้ไปดูถูก คุณจะเรียนรู้ต้องรู้อย่างถูกต้องก่อนว่าระบบส่งกำลังงานแบบเนี้ยเขาเรียกว่าระบบส่งกำลังงานแบบ CVT แต่เรามาเรียกกันเองว่ารถสายพานรถออโต้มันก็ไม่ได้ผิดอะไร ซึ่งการทำงานของมันก็จะประกอบไปด้วยผู้เล่หน้า ผู้เล่หลัง แล้วก็ส่งกำลังงานจากผู้เล่หน้าผู้เล่หลังด้วยสายพาน โดย CVT อย่างเนี้ยที่ผู้เล่หน้าเนี่ย ก็จะมีชามใบพัดถูกไหมฮะ ผู้เล่หน้าตัวอยู่กับที่หรือผู้เล่หน้าตัวนอก แล้วอันนี้ก็คือผู้เล่หน้าตัวในหรือชามเม็ด ซึ่งไอ CVT แบบเนี้ยมันจะทำงานอย่างนี้ครับ เนี่ยครูไม่แน่ใจท่านจะเห็นพี่ปุ้ยดูโทรศัพท์ให้หน่อย ตอนนี้เรายังไม่บิดคันเร่งเนี่ยผู้เล่หน้าเนี่ยร่องมันจะกว้างใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมคิดตามครูนะ
โอเค
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผู้เล่หน้าจะล่องจะกว้างใช่ป่ะครับเวลาเราบิดคันเร่งเม็ดเนี่ยมันกิ้งออกใช่ป่ะครับเม็ดจะบังคับให้ผู้เล่หน้าตัวในทำไมครับ
ขยับออกมา
ขยับเคลื่อนที่ออกล่องสายพานจะทำไมครับแคบผ่อนคันเร่งเม็ดกลับอันนี้ก็ทำไมครับ
แคบลง กลับเหมือนเดิมห่างเหมือนเดิม
ห่างใช่ไหม บิดคันเร่ง
เข้า
แคบ ผ่อนคันเร่ง
ห่างเหมือนเดิม
ห่าง เข้าใจนะ แล้วก็ส่งกำลังงานผ่านสายพานมาที่ผู้เล่หลัง แล้วผู้เล่หลังในสภาพปกติเนี่ย ล่องผู้เล่หลังจะทำไมครับแคบ
แคบ
ถูกไหมฮะ พอผู้เล่หน้าตัวในมันขยับออกสายพานมันขยับสูงขึ้นสายพานมันตึงใช่ไหมครับ
ตึงครับ
สายพานตึงอันนี้ครูไม่ได้พูดถึงสายพานพังหย่อนหมดสภาพนะ พอสายพานมันตึงสายพานเนี่ยมันจะดึงให้ล่องผู้เล่หลังทำไมครับ เนี่ย ใช่ไหมพอเราผ่อนคันเร่ง
ครับ เด้งครับ
เด้งกลับบิดคันเร่ง
ดึงออก
ผู้เล่หลังตัวนอกจะทำไมครับขยับออกแล้วก็เลื่อนเข้าสลับอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นและคุ้นเคย ทีนี้พอครูบอกว่า มันมีรถส่งกำลังงานด้วยสายพานแต่มันไม่ได้ใช้เม็ดตุ้ม รับรองได้เลยว่าต้องมีบางคนบอกเฮ้ยมึงบ้าเหรอ บ้าได้ยังไงครับผมเป็นครูบาอาจารย์เขาไม่จ้างคนบ้ามาสอนลูกหลานคุณหรอกใช่ป่ะครับ คุณน่ะบ้าคุณยังไม่ทันรู้คุณไม่เคยเจอแต่คุณเที่ยวไปด้อยค่าคนอื่นเขา ครูก็เลยต้องพาคุณเนี่ยมาดูของจริง
ครับ
เรามาดูครับ Honda Sky สักครู่นะให้ครูตั้งขาตั้งกล้องให้ดีก่อนนะครับ สักครู่ ตอนครูขยับขาตั้งกล้องมันสั่นสะเทือนอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวครูจะขยายนะครับพี่ปุ้ยนั่งดูกำกับให้ครูด้วยนี่นะครับ เดี๋ยวนะครับครูขยับทำให้มันได้องศาได้มุมก่อน โอเคนะประมาณนี้ รบกวนพี่ปุ้ยนั่งดูให้ด้วย
ครับ
มีผู้เล่หน้าเหมือนคลิกไหมครับ
มี
มีผู้เล่หลังเหมือนคลิกไหมครับ
มี
มีสายพานเหมือนคลิกไหมครับ
มี
มีแต่รถคันนี้ ไม่ได้ใช้เม็ดตุ้มนะครับ ไม่มีเม็ดตุ้ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูพูดลอยๆขึ้นมาใช่ป่ะครับท่านผู้ชมครับมีรถส่งกำลังงานด้วยสายพานไม่ได้ใช้เม็ดตุ้มเม็ดคลัตช์ เฮ้ยมึงบ้าเหรอเพราะคุณทำแต่รถอย่างนั้นมาตลอดคุณไม่เคยเจออย่างอื่นไงใช่ป่ะครับไม่มีครับ ผู้เล่หน้าตัวเนี้ย จะเป็นผู้เล่หน้าที่ล่องเนี่ยคงที่ตลอดครับไม่สามารถขยับทางออกอะไรได้เลยครับอยู่ยังไงคือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่อย่างนั้นตลอดไม่มีเม็ดตุ้มครับ นะฮะหมุนได้อย่างเดียวครับขยับอะไรไม่ได้ ส่งกำลังงานมาผ่านสายพานมาที่ผู้เล่หลัง ที่ผู้เล่หลังเนี่ยจะมีคลัตช์อยู่อ้าวครูก็ถอดให้ดูวันนั้นกว่าจะออกได้ก็เล่นเอาครูเหงื่อออกเหมือนกันนะครับสนิมมันกิน นี่ฮะก็มีชามคลัตช์มีกะโหลกคลัตช์ใช่ป่ะครับที่เราเรียก แล้วก็มีคลัตช์แรงเหวี่ยงใช่ป่ะครับเบื้องต้นก็คือต้องมีกี่ก้อนครับ
สามก้อน
3 ก้อน แล้วเวลาครูพูดท่านก็ต้องฟังให้ดีครูไม่ได้บอกว่า คลัตช์แรงเหวี่ยงทั้งหมดมี3ก้อนครูบอกว่าเบื้องต้นเริ่มต้นที่
สาม
3ก้อน ในอนาคตเขาบอกว่า3ก้อนเหวี่ยงไม่ดีจับแล้วรถมันออกตัวกระเด้ากระตุกอาจจะเป็นเท่าไหร่ครับ4ก้อน5ก้อน6ก้อนก็ได้ ชัดเจนนะ มันทำงานอย่างไรครับเวลาเราติดเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์เราอยู่ในรอบเดินเบานะครับไอ้ผู้เล่หน้าตัวเนี้ยมันจะหมุนเนี่ยจะหมุนไปหมุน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  แต่เนื่องจากว่าความเร็วรอบมันยังต่ำอยู่เพราะมันอยู่ในรอบเดินเบา ไอ้ผู้เล่หลังมันก็จะทำไมครับหมุนนะครับหมุน หมุน คลัตช์หมุนตามไหมครับหมุน
ครับ
แต่ที่ก้อนคลัตช์มีสปริงดึงกลับหรือสปริงรั้งกลับอยู่เพราะนั้นเมื่อรอบเครื่องยนต์มันต่ำคลัตช์มันห่างตัวออกได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะอันนี้คือท่านต้องหัดคิดวิเคราะห์ตามไปด้วย แต่หลังจากนั้นเราไม่ได้ซื้อรถมาจอดติดเดินเบาเล่นใช่ป่ะครับเราซื้อมาวิ่งใช้งานเราก็ทำไมครับมือขวา บิดคันเร่งเพิ่มความเร็วรอบ พอบิดคันเร่งเพิ่มความเร็วรอบไอ้รอบเพลาเข้าเหวี่ยงก็จะเป็นยังไงครับ
สูงขึ้น
หมุนเร็วขึ้นสูงขึ้น สายพานก็หมุนเร็วขึ้นแล้วก็ส่งผลให้ผู้เล่หลังทำไมครับหมุนเร็วขึ้นมันก็จะเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางถูกไหมทำให้ก้อนคลัตช์นี่ทำไมครับ
ครับ
ขยับห่างตัวออก พอก้อนคลัตช์ขยับห่างตัวออกมันก็จะมาจับสัมผัสกับอะไรครับชาม
กะโหลก
ชามหรือกะโหลกแล้วชามหรือกะโหลกเนี่ยก็จะมีร่องสปายสวมอยู่กับเพลาเฟืองท้าย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูนะครับเครื่องยนต์ติดเห็นไหมครับ อยู่ในรอบเดินเบา ล้อหลังหมุนไหมครับ
ไม่หมุน
ไม่หมุนถูกไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่บิดคันเร่ง แล้วก้อนคลัตช์ห่างมาจับกับชามครูเอาชามใส่ สมมุตินะมันจับแล้วนะครับทีเนี้ยชามหมุนละล้อก็ทำไมครับ
หมุนไปด้วย
หมุน มีเม็ดตุ้มไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ไม่มีเม็ดตุ้ม นะฮะ ครูบอกแล้วว่าอันเนี้ยล่องผู้เล่หน้าตายตัวใช่ป่ะครับ
ใช่
ขยับทางเข้าออกไม่ได้ ตายตัวครับหมุนอย่างเดียวครับแต่ผู้เล่หลังเนี่ยชุดผู้เล่หลังก็คือเหมือนรถสายพานรถออโต้ที่เราคุ้นเคยทั่วๆไป ทีนี้ฟังครูอธิบายต่อนะครับสมมติว่ารถคันนี้มาในสภาพสมบูรณ์เลยไม่มีอะไรเสียหายอยู่ในสภาพใหม่นะ สายพานก็ใหม่มันจะตึงใช่ไหมครับเดี๋ยวครูจะแกะให้ดูเพื่อท่านจะได้เข้าใจนะครับ นะ เดี๋ยวครูขออนุญาตบังท่านผู้ชมนิดนึงนะไม่ว่ากันนะครับนะฮะ
ตึงบวกสนิม
นะเพราะว่ามันติดตายอยู่นะครับมันติดตายนะครับ ชิ้นส่วนมันติดตาย อ่ะนะครับ เนี่ยนะครับพี่ปุ้ยดูด้วยนะเนี่ยฮะชุดผู้เล่หน้าก็คือเหมือนผู้เล่ปั๊มน้ำอะไรทั่วๆไปเนี่ยนะครับเนี่ย เป็นชิ้นเดียวกันนะครับเขาปั๊มเขาหล่อเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยตายตัวครับขยับไม่ได้ไม่มีเม็ดนะครับ ถ้าภาษาช่างเขาเรียกลูกวินอะไรของเขานั่นแหละ อันนี้เป็นบูส ส่วนตัวเนี้ยเป็นเฟืองสตาร์ทเท้าเพราะรถคันนี้ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะ วันนั้นเดี๋ยวเวลาเพลาเขาเหวี่ยงหมุนในเฟืองตัวนี้ก็จะหมุนนะ ผู้เล่หน้าตัวนี้ก็จะทำไมครับหมุนนะหมุนโอเคนะวันนั้นอันนี้ชัดเจนแล้วนะขยับเข้าออกไม่ได้ตายตัว สายพานใหม่สายพานตึง ที่ผู้เล่หลัง จะมีสปริงอยู่ข้างในครับมีสปริง นะครับเหมือนรถออโต้ทั่วๆไปที่เราเห็น เพราะฉะนั้นตอนที่สายพานมันใหม่สายพานมันตึงครับ สายพานมันจะดึงให้ร่องผู้เล่หลังของตัวเนี้ย ขยับออกได้นิดนึงครับเดี๋ยวครูจะหยิบของคลิกมาเปรียบเทียบให้ท่านดู อันนี้ของคลิกมีก้อนคลัตช์เหมือนกันใช่ไหมครับมีก้อนคลัตช์มีลูกปืนอะไรเหมือนกันเลยมาทางนี้นะ แต่อันเนี้ยมันทำไมครับเนี่ย มันขยับได้เยอะมันห่างได้เยอะใช่ป่ะครับเพราะว่าอันเนี้ยต้องเปลี่ยนแปลงอัตราทด แต่ของอันเนี้ย มันขยับได้แค่นิดเดียวนะครับ นิดเดียว เพราะฉะนั้นตอนที่สายพานใหม่ชิ้นส่วนใหม่สายพานมันตึง ไอ้ผู้เล่หลังตัวนอกตัวเนี้ย มันจะขยับทางออกมาได้หน่อยหนึ่ง พอมันขยับทางออกมาได้หน่อยหนึ่งก็หมายความว่าตำแหน่งสายพานเนี่ยมันจะทำไมครับลงไปลึก แต่มันเปลี่ยนแปลงอัตราทดอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าผู้เล่หน้ามันคงที่ใช่ป่ะครับมันก็ได้แค่หมุนไปบิดเท่าไหร่มันก็ไปเท่านั้น ท่านผู้ชมต้องคิดตามครูด้วยนะ ทีนี้พอผ่านการใช้งานไปครูก็จะถามว่า สายพานมันสึกไหมครับ
สึก
สึกพอสายพานมันสึกสายพานมันหย่อนไหม
หย่อน
หย่อน ไอ้ผู้เล่หลังเนี่ยของรถคันเนี่ยที่ครูบอกว่ามันมีสปริงอยู่ใช่ป่ะครับ มันก็จะทำไมครับดันไอ้ผู้เล่หลังตัวนอกทำไมครับ หุบเข้า
เข้า
จากทีแรกที่มันอยู่อย่างนี้นะทีแรกสายพานมันตึง สายพานมันตึงนะร่องผู้เล่หลังของรถ Honda Sky คันนี้จะอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะครับทางอยู่อย่างนี้ ถูกไหม
ถูกจ้ะ
พอเราใช้ไปสายพานมันสึกสปริงจะดันร่องผู้เล่หลังตัวนอกทำไมครับเนี่ยเคลื่อนเข้าได้อย่างเดียวใช่ป่ะครับเคลื่อนเข้าได้อย่างเดียว
เข้าอย่างเดียว
แต่มันจะถ่างแบบเยอะแยะเหมือนรถออโต้ทั่วๆไปได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับทำไมไม่ได้ครูก็ครูบอกแล้วว่าผู้เล่หน้ามันไม่มีเม็ดใช่ป่ะครับอัตราทดของผู้เล่หน้าคือมันคงที่ร่องมันคงที่ตลอด เพราะฉะนั้นในรถคันนี้ มันไม่มีเม็ดตุ้มมันไม่มีเม็ดคลัส นะฮะ จะได้มีความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่งอ้อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันทำงานอย่างนี้นี่เอง ครูไม่ได้พูดถึงรถครูยกตัวอย่างขออนุญาตเอ่ยชื่อยี่ห้อเอ่ยรุ่นอย่างเช่น Honda Wave 110i เดิมๆ Wave 110i เป็นสเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วโซ่ใช่ป่ะครับ แล้วอยู่ดีๆคุณบอกว่าโซ่มันไม่ดีใช่ป่ะคุณไปแปลงใส่อะไรสายพานใช่ไหมครับ
อ่าคือ
ไอ้ที่เอามาใส่แทนสเตอร์หน้าเขาเรียกว่าเฟืองใช่ป่ะครับเฟืองแต่ไม่ใช่เฟืองลักษณะอย่างนี้นะ มันเป็นเฟืองที่มันเป็นฟันมันเป็นร่องๆใช่ป่ะครับเพื่อจะได้เอาสายพานอย่างเงี้ยสายพานที่มีฟันข้างในไปคล้อง
ใช่
แล้วข้างหลังก็ถอดสเตอร์หลังออกใช่ป่ะครับแล้วก็ใส่เฟืองเอาสายพานไปคล้องอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
พอเราใช้งานไปสายพานมันหย่อนใช่ไหมครับเขาก็ทำไมครับตั้งหางปลาให้สายพานมันตึง แต่อันเนี้ย มันมีการปรับตั้งสายพานให้ตึงหย่อนได้ไหมครับไม่ได้นะครับเพราะว่าขนาดสายพานมันทำไมครับมันคงที่
ที่
เพียงแต่ว่าเมื่อสายพานมันสึก ตอนแรกมาสายพานจะอยู่ลึกได้ใช่ป่ะครับอยู่ต่ำได้ เพราะสายพานมันใหม่มันตึงมันถึงดึงให้ร่องผู้เล่หลังตัวนอกของคันนี้ทำไมครับห่างออก แต่พอสายพานมันสึกสายพานมันยืดไอ้ร่องผู้เล่หลังตัวนอกมันจะโดนสปริงทำไมครับดันเข้า พอสปริงมันดันเข้ามันจะเหมือนว่าสายพานที่มันต่ำพอมันยืดจะทำไมครับ ขยับขึ้นสูง มันจะส่งผลให้อัตราทดผู้เล่หลังเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอีกเพียงเล็กน้อย นะแล้วครูก็ไม่ได้พูดถึงอะไรนะพวกรถฮาร์เลย์อะไรที่เขาเป็นสายพานนะครับอันนั้นคือคนละอย่างกับอันนี้นะ เพราะอันนั้นมันคืออะไรครับ เฟืองหน้าเฟืองหลังแล้วเป็นสายพานคล้องใช่ป่ะครับแต่อันเนี้ยคือมันคล้ายๆรถออโต้ที่เราคุ้นเคยอยู่ไหมเพราะมีผู้เล่หลังมีก้อนคลัตช์ มีลูกปืนที่อยู่ในผู้เล่หลังสองตัวนอกในเหมือนกันเพียงแต่ว่า ชุดผู้เล่หน้า มันไม่มีเม็ดครับมันตายตัว ตายตัว ทีนี้พอมันตายตัวเสร็จปุ๊บบางคนก็อาจสงสัยว่าครูครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจะ modify ผู้เล่หน้าเนี่ย มัน modify ได้นะแต่คุณต้องไปคุยกับโรงกลึงเอาเองว่าคุณจะสร้างผู้เล่นี้มาอย่างไรถูกไหม ขยายเส้นผ่าศูนย์กลาง พอคุณขยายหรือคุณลดเส้นผ่าศูนย์กลางก็หมายความว่าสายพานความยาวสายพานคุณก็ต้องทำไมครับก็ต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับแล้วคุณคิดว่าถ้าคุณจะทำอย่างเงี้ยคุณต้อง มีต้นทุนในการดัดแปลงเท่าไหร่ คนไทยเราเก่งอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องดัดแปลงแต่เรื่องประดิษฐ์คิดค้นเองเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> เพราะนั้นก่อนจบคลิป ท่านก็จะได้ความรู้อ๋อ เฮ้ยมันมีรถไอ้สายพานใช่ไหมที่ผู้เล่หน้า มันไร้ซึ่งอะไรครับเม็ดตุ้มเม็ดคลัตช์ใช่ป่ะครับแต่มันก็ทำงานได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะฮะส่วนคันนี้เมื่อเช้าตอนเข้าแถวเคารพธงชาติครูก็บอกอาจารย์เจ้าของรถเขาไปว่ารถอาจารย์เนี่ยคือรถที่น้ำท่วมขังมาแกก็ฮะเหมือนตกใจนะครับน้ำท่วมขังเหรอก็ท่านดูสภาพ ส่วนไอ้คลิกคันตรงนี้ก็ ที่ครูเกริ่นไปเมื่อตอนต้นว่า คันนี้เขาไปต่อนะท่านที่อยากจะรอชมอยากจะฝึกหัดซ่อมก็ รอติดตามครูต่อไป นะก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของคนบ้าจนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ